เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดแพร่ครับ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ได้มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานให้แก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดแพร่ครับ ที่หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบหมายให้นายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มพระราชทานจำนวน สองพัน ผืนครับ เพื่อมอบให้แก่ราษฎรที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารผู้สูงอายุ รวมไปถึงผู้ที่มีฐานะยากจนได้รับผลกระทบจากภัยหนาว ประกอบไปด้วยราษฎรในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่จำนวน สามร้อย ผืน อำเภอร้องกวางจำนวน สองร้อยห้าสิบ ผืน อำเภอสองจำนวน สองร้อยห้าสิบ ผืน และอำเภอหนองม่วงไข่จำนวน หนึ่งร้อย ผืน เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์ภัยหนาวในพื้นที่ครับ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะคะได้มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานราษฎรในพื้นที่อำเภอสูงเม่นค่ะจำนวนสองร้อยห้าสิบผืนอำเภอวังชิ้นค่ะจำนวนสามร้อยผืนอำเภอลองจำนวนสามร้อยผืนและอำเภอเด่นชัยจำนวนสองร้อยห้าสิบผืนพร้อมกับกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยประสบกนิกรที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติในพื้นที่ของประเทศไทยซึ่งพระองค์ได้พระราชทานความช่วยเหลือในการบรรเทาทุกข์และความเดือดร้อนแก่ประสบกนิกรของพระองค์ในทุกเหตุการณ์และทรงรับสั่งให้มีการเตรียมความพร้อมติดตามสถานการณ์ต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายและสามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันต่อทุกสถานการณ์ค่ะ
อืมนะฮะก็